ถ้ามีหินวิเศษที่แตะแล้ว เพศของคุณจะสลับไปเป็นอีกแบบ เพื่อนๆจะลองไหมนะฮะ และนี่คือ SCP-113 คริสตัลเปลี่ยนเพศ หากเพื่อนๆพร้อมจะรับฟังเรื่องราวกันแล้วนะฮะ อย่าลืมเคาะหน้าจอสองที ถ้างั้นก็ วันนี้ดูวิจะเล่าให้ฟังครับ SCP-113 นะฮะ ถูกพบในเหมืองเก่า มันเป็นคริสตัลที่สีแดงสดที่เปล่งประกายผิดธรรมชาติ หลังจากมีรายงานนะฮะว่าคนงานที่สัมผัสมัน เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อมีคนสัมผัส SCP-113 เพียงไม่กี่วินาทีนะฮะ ร่างกายของเขาจะเปลี่ยนเพศทันทีอย่างสมบูรณ์ ทั้งรูปร่าง ฮอร์โมน และลักษณะทางพันธุกรรม หลายคนนะฮะรู้สึกสับสน และรับไม่ได้กับร่างกายใหม่ บางรายเกิดอาการจิตตก หรือถึงขั้นฆ่าตัวตาย แต่บางคนนะฮะกลับรู้สึกเหมือนได้ตัวตนที่แท้จริงคืนมา หากมีการสัมผัส SCP-113 ซ้ำหลายครั้งนะฮะ ร่างกายจะเริ่มเสื่อมโทรม DNA เสียหาย และอาจนำไปสู่การเสียชีวิตที่รวดเร็วได้เลยนะฮะ ปัจจุบัน SCP-113 นะฮะ ถูกเก็บในตู้เซฟพิเศษภายในไซต์ของมูลนิธิ SCP ไม่ว่าจะการทดลองใด ๆ นะฮะ ต้องได้รับอนุญาตระดับสูง และมีข้อห้ามไม่ให้บุคลากรสัมผัสโดยพลการนะฮะ บางคนเชื่อนะฮะ ว่า SCP-113 อาจถูกสร้างขึ้นโดยเจตนา เป็นเหมือนอุปกรณ์ทดลองทางชีววิทยาในอดีต หรือเป็นสิ่งประดิษฐ์จากอารยธรรมที่หายสาบสูญก็เป็นไปได้นะฮะ